สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณกิตติกรมาครั้งที่สองเนาะ
ครับครั้งที่สองครับ
อยากทราบว่าก่อนที่จะมาที่นี่มีอาการเจ็บที่ไหนครับ
เจ็บสะโพกครับร้าวลงน่องแล้วก็ สะโพก
อ่าโอเค
น่องลงขาข้างซ้ายครับ
แล้วก็ร้าวลงขาครับโอเคเป็นมานานแล้วยังครับ
ประมาณ6 เดือน
เป็นประมาณหกเดือนเนาะอันนี้มันเกิดจากอะไรที่เราเจ็บ
6เดือนกว่า น่าจะออกจาก ออกกำลังกาย
อ่า
กล้ามเนื้อฉีกอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ตึงหมดเลยครับขยับไม่ได้เลย
อ่าโอเค ครับ แล้วมันเจ็บขนาดไหนขยับไม่ได้เลยเหรอ
ครับขยับไม่ได้ครับเป็นเดือนนะครับนอนอยู่บ้าน
อ่า โอ้โอเคแล้วเราไปรักษาที่ไหนมาแล้วมั่งครับ
ทั้ง หมอนวด
ครับ
เอกชนหมอทั่วไปคือหมอ
อ่า
แผนปัจจุบันหมอนวดหลายๆที่ครับ
อ่า อ่า อ๋อโอเค
ไปทำเกี่ยวกับนวดไฟฟ้า shock wave อะไรพวกนี้ทำมาหมดนะครับ
อ๋อโอเคไม่หายเนาะ
ก็ไม่หาย ไม่ดีขึ้นครับผม
แล้วหลังจากมาที่นี่ครั้งแรกนะมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ครั้งแรกเริ่มเดินได้ครับพี่เดินได้ระยะไกล
เริ่มเดินได้เนาะ เดินได้ระยะไกลเนาะ
จากที่ลุกก็ปวดนั่งก็ปวดก็เดินได้
โอ้ โอ้โอเคแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเนาะ
ครับดีขึ้นครับทำงานได้ที่แรกทำงานไม่ได้เลยครับพี่ก่อนจะมา
อ่า <laughs> ก็คือได้ผลกว่าวิธีอื่นเนาะ
ครับผม
เออโอเคแล้วก็อันนี้มาครั้งที่สอง
ครับอันนี้ครั้งที่สอง
เบาขึ้นไหมเบาขึ้น
เบาขึ้นครับเมื่อกี้ตอนมาถึงก็
เออ ครับ
จะลุกจะนั่งก็ยังปวดอยู่ครับจะเดินก็
อ่า โอเค
ยืนตรงไม่ได้แต่นี้ดีขึ้นครับ
โอเค อ่าดีเลยครับ ก็เดี๋ยวกลับไปบริหารกดจุดกดเจ็บเพิ่มเนาะเรามาเก็บอาการอีกครั้งเนาะ
ครับ ครับผม
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากครับผม
พอใจเนาะโอเคดีครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ